สวัสดีครับ O14 คู่มือหรือมาตรฐานการปฏิบัติงานครับสำหรับข้อนี้นะครับเป็นคู่มือสำหรับผู้ปฏิบัติหน้าที่นะครับหรือผู้ให้บริการพนักงานนะครับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับที่จะให้บริการให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน จากการวิเคราะห์นะครับในการประเมินหัวข้อนี้นะครับปี 2565 นะครับเป็นตัวชี้วัดที่ O13 นะครับในปี 2566 เป็นตัวชี้วัดที่ O14 นะครับโดยในปี 2565 นะครับที่ผ่านมามีเพียง 4 เขตพื้นที่การศึกษาเท่านั้นนะครับที่ไม่ผ่านในข้อนี้เนื่องจากว่าองค์ประกอบของข้อมูลนะครับของคู่มือไม่ครบถ้วนนะครับองค์ประกอบที่ไม่ครบถ้วนนะครับหรือว่าที่ท่านจะต้องเตรียมให้ครบถ้วนนั้นมีอะไรบ้างนะครับในคู่มือการปฏิบัติงานนะครับองค์ประกอบตัวชี้วัดก็จะเหมือนปี 2565 นะครับก็คือท่านต้องแสดงคู่มือหรือแนวปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับของหน่วยงานโดยยึดหลักนะครับการปฏิบัติเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับมีข้อมูลรายละเอียดของการปฏิบัติงานอย่างน้อยนะครับประกอบด้วยนะครับอย่างน้อยประกอบด้วยแสดงว่าจะต้องมีดังนี้นะครับขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้นะครับอันแรกก็คือเป็นคู่มือปฏิบัติภารกิจใดนะครับอันที่2นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่หรือพนักงานตำแหน่งใดนะครับอันที่3นะครับกำหนดขั้นตอนวิธีการปฏิบัติอย่างไรถึงจะได้คะแนนผ่านในข้อนี้นะครับโดยคู่มือดังกล่าวนะครับท่านสามารถที่จะนำมาจากคู่มือการปฏิบัติภารกิจนะครับของสพฐ.มาตอบได้นะครับแต่ท่านจะต้องเปลี่ยนชื่อนะครับว่าเป็นคู่มือของสำนักงานเขตของท่านนะครับถ้าเอามาทั้งดุ้นเลยโดยที่ไม่เปลี่ยนเป็นชื่อของสำนักงานเขตของท่านก็จะไม่ได้คะแนนนะครับตัวอย่างที่ผมนำมาให้ดูนะครับการจัดเรียงข้อมูลนะครับของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับแล้วก็ในเว็บไซต์ของสพฐ.นะครับท่านก็สามารถไปชมเป็นตัวอย่างได้นะครับสำหรับข้อผิดพลาดและข้อควรระวังนะครับหลายๆเขตจะมีการสับสนนะครับระหว่างคู่มือมาตรฐานการปฏิบัติงานกับคู่มือการให้บริการนะครับซึ่งผมจะพูดใน O15 ต่อไปนี้นะครับอย่าเอามาสลับกันนะครับท่านต้องดูให้ดีนะครับแล้วก็หลายหน่วยงานนะครับใส่องค์ประกอบไม่ครบนะครับที่ผมเรียนไปว่าอย่างน้อยต้องประกอบด้วยนะครับท่านต้องใส่ให้ครบนะครับความเชื่อมโยงนะครับสำหรับโอนี้นะครับถ้าท่านทำถูกต้องนะครับผู้ที่รับบริการของท่านได้รับทราบข้อมูลตรงนี้นะครับก็จะไปเชื่อมโยงระหว่าง แบบสอบสำรวจนะครับ EIT ในตัวชี้วัดที่ 6 นะครับ เรื่องคุณภาพการดำเนินงาน ถ้าท่านชี้แจงนะครับ เสนออย่างชัดเจน คะแนน EIT ในข้อนี้ท่านก็จะได้รับคะแนนไปด้วยครับ